สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำปุ่มการวัดมุมองศานะคะ ของกล้อง TOTAL Station Nikon DTM-452C ค่ะ ปุ่มวัดมุมองศาของกล้อง TOTAL Station Nikon DTM-452C ตัวนี้นะคะ หรือว่าปุ่ม ANG ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีคำสั่งการใช้งานให้เราเลือกทั้งหมด 5 คำสั่งค่ะ อย่างตัวแรกนะคะคำสั่งแรกค่ะเป็น0เซตค่ะ คือเมื่อเราต้องการที่จะเปิดฉากหรือว่าหามุมองศาค่ะ เราต้องมาทำการเซตให้เป็น0ก่อนนะคะ เรากดที่ไปเลข1เลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าตัวค่า HA นะคะ จะอยู่ที่0องศา 00 ลิปดา แล้วก็ 00 ฟิลิปดาค่ะ ต่อมาเป็นคำสั่งที่2นะคะ Input ค่ะ เราสามารถกำหนดค่ามุมองศาได้นะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่ 90 องศานะคะ ก็ 10 ลิปดา 20 ฟิลิปดานะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่า HA ของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 90 องศา 10 ลิปดา แล้วก็ 20 ฟิลิปดาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ค่ะคำสั่งที่3นะคะ Repetition ค่ะ คือการวัดมุมซ้ำค่ะ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ในการวัดมุมซ้ำได้นะคะ ต่อมาเป็นคำสั่งที่4ค่ะ คือการเลือกเปลี่ยนหน้าเฟส1และเฟส2นะคะ ตรงนี้ค่ะ หากเราต้องการที่จะใช้งานนะคะ เราต้องตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้องก่อนค่ะ ส่วนค่าสุดท้ายนะคะ ก็คือ hold ค่ะ เป็นการล็อกค่ามุมองศานะคะ เรากดเซตนะคะ ตรงค่ามุมองศาค่ะ ก็จะล็อกไม่สามารถเคลื่อนได้นะคะ เราจะลองที่คำสั่งที่1นะคะ 0เซตค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเล็งตัวกล้องไปยังลายแรกก่อนนะคะ หรือว่าจุดอ้างอิงแรกค่ะ หลังจากนั้นก็กดตัวเลือกที่1เลยค่ะ ค่ามุมองศาของเรานะคะ HA ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 0 องศา 00 ลิปดา แล้วก็ 00 ฟิลิปดานะคะ จากนั้นเราก็ปลดล็อกตัวเครื่องค่ะ แล้วก็หมุนไปยังองศาที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราเจอองศาที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่คำสั่งปุ่ม ANG ค่ะ แล้วก็เลือกตัวเลือกที่ 5 เพื่อล็อกค่านะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้ปุ่มวัดมุมองศาหรือว่าปุ่ม ANG นะคะ ของกล้อง TOTAL Station Nikon DTM-452C ค่ะ ขอบคุณค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวรูรังสิตนครนายกคลอง 2 ค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02-102-6854 ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ @RSI99 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ